YouTube สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาตัวของ Vanguard Divinity มาให้ทุกคนดูกันนะ จริงๆ เนี่ยไม่รู้จะเรียกว่ามันคือ deck หรือมันคือ comp อะไรด้วยซ้ำนะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะว่าวิธีการเล่นของเซตนี้ โดยเฉพาะตอนช่วง พี บี อี เนี่ย มันไม่ค่อยเน้นไปทางเป็น synergy อะไรเป็นหลักเท่าไหร่ เราจะเน้นไปทางการใช้ unit ที่ดีนะครับ ซึ่งในตานี้เนี่ยเราก็หา frontline ดีๆ มาลงก็คือ Vanguard แล้วก็ตัวแบกเป็นตัวเวกสองดาวนะครับ ซึ่งเป็น Divinicorp แล้ว Divinicorp เนี่ยมันเป็น synergy ที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากๆ เพราะว่ามันลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยใช้ สาม ใช้ ห้า อะไรเงี้ย มันใช้กี่ตัวก็ได้นะครับ ตามที่เราอยากใช้ ไอเดียของตานี้ที่ผมอยากเอามาลง เพราะว่ามันเป็นตาที่ค่อนข้างอธิบายเซตนี้ได้ครบถ้วน คือมันแทบจะไม่ต้องดูเลยว่าเราอยากจะไปเล่น synergy อะไรนะ ขอแค่จริงๆ ขอแค่เรารู้ว่าตัวไหนเก่ง ตัวไหนไม่เก่ง ซึ่งอันนี้มันบอกได้ด้วย stat นะครับ โอเค ตามนั้นก่อนเข้าไปดูกันก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด sub คอมเมนต์นะครับ ช่วยกันหน่อย ช่วยกันต่อสู้กับอัลกอริทึมวันนี้ผม sweetpea ก็ไปก่อน บ๊ายบาย เล่น สิบสาม แบบมามา tft เพราะเซตสิบสาม แต่ว่าอาจจะเล่นไม่นานแล้วมารอเซตสิบสี่ ก็เป็นไปได้อย่างเงี้ย แล้วก็คนอื่นคนที่แบบเล่นอยู่แล้วด้วย Artifact Anvil มันหาคนมาเยอะจริงอะตีม arcane อะแต่เสียดายที่เขาทำไม่ได้ดีมาก มี Nocturne ตีไกลไหม <laughs> ขอตีไกลให้ Nocturne ได้ไหมเออจริงผมผมว่าเซตสิบสองอะดีเว้ยหลายคนไม่ชอบเซตสิบสองแต่ผมรู้สึกว่าเซตสิบสองแม่งกำลังอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในกรอบที่ดีอะมันก็มีช่วงที่มันน่าเบื่อก็มีหรอก มีอยู่บ้าง มีอยู่ ไม่ใช่บ้าง มีอยู่นะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ fix วิธีการเล่นจนเกินไป
You shine bright.
Syndicate Rapid Fire เหมือน Rapid Fire เขาจะเล่นกับ Bastion ปะใช่ไหม Rapid Fire Bastion Vanguard เล่นกับ Marksman Vanguard Marksman เพจเหรอ Whenever Bruiser die it permanently gain สี่สิบ health Wandering Trainer Signature Street Demon Hex โอ้ Street Demon ผมขายทิ้งไปตะกี้เลย Vanguard Emblem Vanguard Opener Blighting Jill Xayah น่าสนอยู่นะเอ้ยไม่ใช่ Blighting Jill ดิมันชื่ออะไรนะ Manazane Xayah
You shine.
ถ้าเริ่มเล่นซีสองผมว่าคนใหม่จะชอบเกมนี้มากกว่าเขาน่าจะไม่ชอบ Charm อ๋อหมายถึงคนที่บอกว่าไม่ชอบใช่ไหมเออเขาอาจจะไม่ชอบ Charm แต่จริงๆ Charm ดีกว่า Anomaly นะ <laughs> แต่ว่าเขายังไม่เคยเจอ Anomaly ไงใช่ไหมถ้ามองในภาพเซตสิบสองอะ Charm ก็อาจจะแบบ ส่งผลกับเกมเยอะ แต่ถ้าเทียบกับ Anomaly แล้วคือแบบ คนละโลก
Scratchy scratch.
Vanguard Anima Squad ก็ดูได้นะ เพราะมันก็มีสายาได้อยู่ เติมอัลฟิลิออสเป็นออกฟอส เอาของมาให้ยูมิ อืม อาจจะได้เล่นเป็น Anima Squad อะไรสักอย่างปะ บูบัฟ เล่นยูมิแบกไปก่อน Vanguard บูบัฟ จะเป็นแอมหรือ Strategist หรือว่าจะเป็นไซย่ามาร์คแมนก็ได้ ดาววานสองดาว กำลังคิดอยู่เอา Strategist ลงดีไหม หรือว่า stack Vanguard ไปดีกว่า Strategist ลงผมก็ได้ unit ได้เปอร์เซ็นต์ durability แล้วก็ได้ damage ให้ยูมิ แต่ว่าจะเสียเงินเพิ่ม ยกเว้นผมขายสักตัวหนึ่งในนี้ กับขายสกาเนอร์อย่างเงี้ย จริงๆผมน่าจะขายวายตอนถ้าสกาเนอร์สองดาว แต่เล่นอย่างนี้แหละผมว่าง่ายดิ เพิ่งรู้เพิ่มเริ่มเล่นเซตสิบสองรู้สึกว่าเหมือนกันเหมือนกันครับว่าเซตสิบสามน่าเบื่อไม่สมดุล อืมเซตสิบสามผมว่ามันคือที่คน hype กันเพราะ arcane อย่างเดียวเลยอะธีมมันดีมากธีมมันดีมาก แต่ mechanic มันผมว่ามันพยายามเกินไป Anomaly แย่จริงคนไม่ชอบยูมิไม่มีตัวพ่วงเหรอผิดเซตดิ <laughs> อันนั้นยูมิเซตสิบสองจ้ะ พอเท่ายูมิ นอร่า and ยูมิ นี่โกะ Vanguard ก็ดูแจ่มนะ Strategist ลีโอน่าลงห้อยยูมิ เอา Strategist ได้ Anima Squad ยูมิ แล้วก็ซายา เล่น Vanguard ซายา แล้วผมจะหา Marksman จากไหนวะ ตัวนี้แทน Y แน่นอน แล้วก็หก Vanguard ด้วยตัวนี้ แล้วไปเปลี่ยนสกาเนอร์ออกเป็น ลีโอนาไม่ก็น่าจะคลาสสิกเลยก็อาจจะไปเล่นเป็นซาย่า อาฟิลิออสซาย่านี่คลาสสิกเลย Vanguard อาฟิลิออสซาย่าก็น่าจะเก่งเลย แต่เรามีคลิปไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองบิดไปนิดนึง เล่น deck คล้ายๆเดิมแหละ เป็น Vanguard เหมือนเดิม Vanguard core แล้วก็ ซาย่าแบกเหมือนเดิม แต่ว่าด้วยความที่ Vanguard มันมีสองอนิมาอยู่แล้วไง อาจจะไม่ต้องใช้ยูมิด้วยซ้ำนะเนี่ยสองอนิมาก็เป็นสามอนิมา Vanguard ใช่ไหมเดี๋ยวลองไล่ไปเรื่อยๆนั้นประเด็นคือถ้าไม่ใช้ยูมิใครจะใช้บูบับ <laughs> เซตนี้คนใช้บูบับน้อยมากเลย มีแอนนี่ เว็กซ์ตัวสี่บาท แล้วก็ ตัวสามบาทเป็นยูมิ ไม่ผมก็เอาซาเวตบินมาจะได้จบ ดีเหมือนกัน <laughs> Y Carry อันนี้เซิร์ฟไหนเหรอ อันนี้ พี บี อี ครับ บอยฟรี เรามี deck Cash Out สะสมคือ deck ไหนไซเฟอร์ไง ที่เราเล่นเมื่อวานป้าเบ้สวัสดี ว่าแต่มาเร็วนะเนี่ย <laughs> เออ ช่วงนี้มาเร็ว ผมตื่นเช้าด้วยแหละช่วงนี้ ตื่นตั้งแต่เช้ามาตัดคลิป ทำนู่นทำนี่ หลังกลับมา แล้วช่วงนี้ผมรู้สึกว่าอยาก stream ผมอยากคุยกับแชท <laughs> ผมพูดตรงๆคือผมอยากคุยกับแชท จะเป็นบ้าอยู่คนอยู่คนเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เหมือนเพิ่งไปเที่ยวมันแอบเงาเงาไง สมมติแบบเพิ่งไปเที่ยวกลับมาอยู่คนเดียวแอบเงาเงามี deck แบบเคมบารอนไหมมีดิ ก็ไซเฟอร์นั่นแหละครับ อันเดิม อันเดียวกันเลย เหมือนมันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะ ต้องแพ้เพื่อได้ stack อาจจะได้เยอะขึ้นจากการฆ่า แต่ผมว่าจากการฆ่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นวะ ผมรู้สึกว่ามันก็จะเป็นเคมบารอนอีก deck หนึ่งอ่ะ ผมลองเล่นเมื่อวานอ่ะ รู้สึกว่าจากการฆ่ามันได้ไม่ได้เยอะเลยอ่ะ ตัวเลขที่ได้ส่วนใหญ่มันจะได้จาก lose streak อย่างเดียวเลย พี่คิดจะกลับมาแข่งแบบในอดีตไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่อะครับ มีความคิดอยากกลับจะจะกลับไปแข่งอยู่ ถ้ามัน ไม่ใช่ท่าดิ มีความคิด เหมือนกันที่มันเด้งขึ้นมาว่าถ้าแข่งมันก็คงดีในเรื่องของช่องใช่ไหม เพราะว่าถ้านักแข่ง ถ้าเราแบบไปรอบไกลๆเงี้ย มันก็ทำให้คนรู้จักช่องเราเยอะขึ้น อันนั้นจะเป็นเหตุผลเดียวที่ผมจะแข่ง แต่ว่าแข่งเพื่อชนะหรือแข่งเพื่อเก่งขึ้นมันไม่อยู่ใน หัวผมแล้วอะผมผมขี้เกียจแข่ง แล้วอะนึกออกปะ อืมถ้าจะมีอย่างเดียวที่ทำให้ผมแข่งก็คงงั้นแหละ เหตุผลที่ว่าแบบอยากให้คนรู้จัก อยากชนะให้คนรู้จักอะไรเงี้ย Echo Strategist ก็ลงได้แต่ว่าเงินจะหายไปเยอะเกินไปหน่อยผมว่า deck เรา strong พอแล้วแหละที่จะไม่ต้องรีบ จาวานี่ stun ป่าวะ ไม่ stun แต่ reduce their armor armor นี่ magic ถือเป็น armor ไหมอ๋อไม่ถือใช่ไหมมันถือเป็น เอ็ม อาร์ ตัวเจาะฟิ ลองเล่นแล้วชอบไหมไซเฟอร์เหรอ ก็เหมือนเดิมอ่ะ มันก็เป็น deck แพ้เหมือนเดิม ผมไม่ค่อยชอบ deck แบบนั้นอยู่แล้ว ดีที่ได้เล่นตอน พี บี อี ถ้ามีคนถามจะได้บอกว่าเคยเล่นแล้ว <laughs> เหมือนเข้มวารอนนี่ผมก็ไม่ได้เล่นเลยใช่ไหมเซตที่แล้ว มันก็อาจจะเป็นอีก synergy หนึ่งที่ผมอาจจะไม่ได้เล่นเลยทางทางเซต เพราะผมไม่ชอบสไตล์ synergy แบบนี้ แต่มันมีเลบองอะเดมันมีทั้งเลบองทั้งดาเวน ผมชอบทั้งสองตัวเลย ที่ถึงแบ่ง split เซตจุดห้ามันยังพอมีการปรับตัวใหม่เข้าบอกบ้าง พอไม่มีแล้วถ้าเบื่อเซตไหนปุ๊บคือเลิกเล่นเลย เออ แต่เขาคงแบบทำไม่ทันอะให้ผมเดามัน เหมือนมันต้องทำเซตใหม่ทุกๆสองเดือนอะมัน เร็วไปอะ ก็เข้าใจเขานะที่เขาไม่ทำอะที่เขาเลิกทำ ถ้าที่เล่นมาซับพี่ว่า comp ไหนเก่งอ่อนบ้าง อย่างที่ผมบอกอะมันอยู่ที่ unit เว้ยเซตเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอไอที่ที่เก่งจริงๆคือคือ Golden Ox แน่นอน อันอื่นผมไม่ได้รู้สึกว่า synergy มันสำคัญขนาดนั้น ที่สำคัญคือ unit ถ้าเราเล่น unit ตัวไหนที่มันเก่ง ทีมเราจะเก่งนะครับ เหมือนแบบอัฟฟิลิออสเงี้ยค่อนข้างเก่งกว่าชาวบ้านเขา ซาย่าเงี้ยเก่ง เวกเงี้ย แล้วก็ถ้าแท้งเป็นเลียวหน้าผมรู้สึกว่าแม่งแท้งแจ่มมากเลย อะไรวะน้า เด็กน่าจะหน้าตาเป็นแบบตะกี้นะเลเวลแปด
I will tear the world asunder.
เก็บต้องการดูดเลือดใช่ไหม
I must not fall.
ผมเอายูมิออกได้แล้วจะเล่นใครคนหนึ่ง เดวินิครอปสองตัวพอแล้ว ไม่อาจจะเล่น Strategist ก็ได้มั้งเอาตัวนั้นออก เอาตัวนี้ออกเล่น Strategist ปิกแครี่อีกคนหนึ่ง ไม่ก็แอม อันนี้อาจจะดีกว่า อยู่ที่ใครสองดาว ยังไม่มีเจาะเวท โอเค เนี่ยอย่างที่ผมบอกเห็นไหมคือเราจะมาเล่น deck หนึ่งเห็นไหมแต่ว่าเรากลายมาเป็นอีก deck หนึ่งเพราะว่า unit มันคือ deck มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ synergy อะ deck มันขึ้นกับ unit ถ้าเราใช้ unit ที่มันดีมันก็พอจะเล่นได้นึกออกปะอันนี้คือสิ่งที่ผมพูดพูดถึงตอนต้นเกมเห็นปะถ้าเป็นเซตสิบสาม deck นี้ไม่มีทางสู้ใครได้ไม่ต้องพูดถึง quick play นึกออกปะอันนี้มันเป็น quick play โอเคมันจะง่ายกว่าปกติอยู่แล้วเพราะถ้าเราเล่น rank มันก็คนอื่นก็จะเล่น strong board ใช่ไหมแต่ต่อให้เป็น quick play ยังไง deck นี้ไม่มีทางสู้คนอื่นได้ deck ที่แบบเล่นอะไรมาก็ไม่รู้อะนึกออกปะไม่ได้เล่น synergy ที่เกมตั้งใจให้เล่น จริงๆเราลงอนิมาได้นะแทนใครวะต้องแทนตัวนี้ปะเอาล่ะผมไม่อยากได้เจาะเกาะเวทอันนี้ใช่ไหมผมทำยังไงผมได้ item ชิ้นอื่น <laughs> เลเวลสิบ แม่งอักเม้นเงินสามอันเออทำไมเงินเฟ้อจังจริงขนาดผมไม่ได้มีอักเม้นเงินนะเนี่ยเงินผมยังเยอะเลยเขายังไม่มีเจาะเกาะฟิก็ไม่ได้ไม่งั้นผมจะไม่มีเจาะเกาะเวทเลยถ้าผมมาทำอย่างอื่นโอ้เกือบทำไมนึกว่าไซเฟอร์เป็น Conqueror ไม่ใช่ไม่ใช่ไซเฟอร์เป็นเคมบารอนเออเซรีนี่ก็เก่งนะผมเห็นคนสแปมเห็นพวกสตรีมเมอร์ เอ็น เอ บ่นว่าเซรีเก่งแต่ไม่รู้ว่าโดน nerf patch ล่าสุดโดนอะไรมาบ้างมันยังไม่มีประกาศ patch note ใช่ไหมหมายถึงในเว็บใน Official น่าจะมีหรอกมั้ง จี บี อี patch note แต่ว่าใน lol Chess เหมือนจะยังไม่มีเอ๊ะมีแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาก่อน Executioner หกนี่มันไอคนเดิมนี่หว่าผมเจอคนเดิมไอเลเวลสิบหักเม้นเงินหนึ่งร้อยอันฆ่านิโกะไม่ได้ซามิล่าสองนิโกะ หรือตะกี้เล่นเออร์กอดดีกว่าวะ เออร์กอดดีกว่าใคร เออร์กอดดีกว่าแบทชั่น แต่ถ้าผมเล่นเป็นแบทชั่นหนึ่งบาทให้บอสซิกก็อาจจะดีกว่า ซาย่าสอง เออร์กอดได้ Executioner เพิ่ม แต่ไม่มีไอเทมให้มันนะ บูมบอทก็ขายไปแล้ว ถ้าจะบูมบอทก็ต้องขายตัวนี้ออก
I will protect you.
เวกสามดาวปะเนี่ย ให้ของอยู่ยังไม่มี stat เหรอ เอ่อ stat มันอยู่ที่เว็บ เอ้ย มันอยู่ที่แอปใช่ไหม แล้วแอปมันน่าจะยังไม่อัปเดตนะ แอป stat ยังไม่อัปเดต ผมกำลังคิดว่าลงเว็กซ์อีกตัวจำกว่าวะ <laughs> สองเว็กซ์ ซามิล่าสองดาว แต่จระเข้ผมไปล้วงหลังได้ดีนะ ของมันก็ล้วงหลังเหมือนเรา โอ้โดนลุมว่ะโอเค สู้ไม่ได้แล้ว เงินมันเยอะเกินแล้วหมื่น ไอ คิว forward thinking invested มันเลเวลสิบตั้งแต่นู่นเลย เป็นคนเดียวที่ชนะเราได้ทั้งทุกไฟที่เจอ อ่า เวกสามดาวอย่างเดียวตอนนี้
I must not fall.
Die or something.
ไม่ทัน แค่จีจี